โอ้โหแขนแม่นาคพี่น้องเอ้ย ยาวเกิน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าเม็คโครสเมือง Excavator ครับผม คลิปนี้มาดูบูมยาวครับ แต่งพื้นบ่อดึง slope พื้นบ่อนะ นะครับเนี่ย บูมยาว สิบแปด เมตรครับกับโกเบครับ SK สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี Super เอ็ม รุ่น แปด ครับ เจ้ายักษ์เขียว ขับโดยพี่โรดนะครับ ทั้งแต่งทั้งทอยครับ ดูมือนะ ยาวจริง ยาวมากๆ แต่งออกไปเลยพี่น้องนะครับทอยไปด้วยนะครับนี่ โอ้โห เล่นทีหนึ่งสุดบูมครับ อันนี้ ลำบากเลยอยู่กับไอ้หนุ่มสวีเดนครับฝั่งนั้นก็ทอยฝั่งนั้นนะครับน้องๆ ไอ้หนุ่มสวีเดนนะครับพี่พี่เวทนะครับฝั่งนี้พี่โลดนะครับ ลงช่วยกันนะแต่งพื้นเก็บออกมาเลยนะครับนี่บูมยาว ยาวมากครับ ยาวจริงพี่น้องเอ้ยนะครับนี่นะ โอ้ยดู เนี่ยครับแต่งพื้นดึงมานะครับบ่อพักน้ำพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ ลากมาแล้วก็ตักทอยทิ้งไปเลยนะครับ เลนยังเยอะครับ อืม ดูความยาว ฝนก็ตกครับบรรยากาศเนี่ย หนักครับฝนเนี่ยนะครับเข้าสู่ฤดูฝนภาคใต้เราจังหวัดสุราษฎร์นะนะครับนี่แหละ งานหน้าฝนครับลำบากหน่อย ดูดูไอ้การยาวพี่น้อง ลากทีหนึ่งหาย โอ้ โอ้ ยาวมาก กะว่าจะได้ดูช็อตเด็ดแท็กเตอร์ลงไปนะบ่อนะครับพลาดแล้วนะครับฝนมันตกทั้งปีครับแท็กเตอร์ลงไม่ได้ แท็กเตอร์ก็ต้องจอดก่อนนะครับ เลยต้องใช้เจ้าบูมยาวนะครับมาดึงเลยนะครับทอยดินด้วยนะนี่ งานนี้เนี่ย สู้ฝนไม่ได้จริงครับฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว ดูความยาวนะ ดู ยาวมากพี่น้องเอ้ยถอยทีนึงน่ะถอยหายครับ โอ้ สุดๆครับงานนี้ แข่งกันเลยพี่น้อง แข่งกับฝน เดี๋ยวเสร็จจะอัปเดตให้ชมนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนเนาะนะครับงานนากุ้งเนี่ยนะครับนี่ ถอยยาวฝนก็ตกครับ เอาไงดี ว่าจะไม่ตกแล้วฝนก็ตกลงมาจนได้ครับ ลำบากเลยงานนี้ เมื่อวานนี้ช็อตเด็ดครับเกือบจมนะครับเจ้าไข่เขียวไม่ใช่ไข่เขียวพี่น้องยักษ์เขียว วานนี่ลงเลนนะลงบ่อเลนกับจมครับวานเนี่ยดีขึ้นมาได้ รถหนักครับงานนากุ้งเนี่ยอันตรายเลยนะครับถ้าคนขับไม่ฝีมือเนี่ยนะครับนี่ ดึง slope ทีหนึ่งได้ไม่รู้กี่เมตรอ่ะดูครับดึงมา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  โอ้โหลากอย่างยาวอ่ะ แต่งพื้นบ่อครับ ไม่เน้นสวยนะครับพอได้ปูผ้าเนาะนะครับปูผ้า พี อี นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวปล่อยให้พี่โรจน์จัดการไปนะพี่น้องเนาะนะครับฝนค่อนข้างตักตกแรงแล้วนะครับตาไม่โคสเมืองขออนุญาตนะครับเข้าร่มก่อนไม่ไหวครับ ตกแรงเสียเหลือเกินนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ครับต้าไมโครสเมือง Excavator นะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ TikTok Facebook ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ